ยินดีต้อนรับ ผู้มาเยือนด้วยความยินดียิ่ง โรงเรียนชุมชนบ้านระเว นำโดยผู้อำนวยการบุตรจารัตน์และรองผู้อำนวยการอัญญานีสอนอาจ โรงเรียนชุมชนบ้านระเว ตั้งอยู่ที่หมู่ 12 ตำบลระเว อำเภอพิบูลมังสาหาร จังหวัดอุบลราชธานี สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาอุบลราชธานีเขต 3 ปัจจุบันจัดการเรียนการสอนทั้ง 3 ระดับชั้น คือ ปฐมวัย ประถมศึกษา และมัธยมศึกษาตอนต้น จำนวนข้าราชการครู บุคลากรทางการศึกษา และนักการภารโรงทั้งสิ้น 28 คน และจำนวนนักเรียนทั้งสิ้น 469 คน เขตบริการโรงเรียนได้แก่ หมู่ที่ 2 บ้านระเวใต้ หมู่ที่ 3 บ้านระเวเหนือ หมู่ที่ 8 บ้านระเวกลาง หมู่ที่ 11 บ้านระเวใหม่ และหมู่ที่ 12 ชุมชน 12 คำขวัญของโรงเรียน ใฝ่ศึกษา หาความรู้ เชิดชูคุณธรรม นำวิชาการ ประสานชุมชน ปรัชญาของโรงเรียน นัตถิปัญญาสมาอาภา แสงสว่างเสมอด้วยปัญญาไม่มี ในปีการศึกษา 2564 โรงเรียนชุมชนบ้านระเว มุ่งให้โอกาสทางการศึกษา แก่เด็กวัยเรียนในเขตพื้นที่บริการ มีโอกาสได้รับการศึกษาภาคบังคับทุกคน และจัดการศึกษา โดยเน้นให้ผู้เรียนมีคุณภาพตามเกณฑ์มาตรฐานการศึกษา พัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา มีระบบการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ โดยชุมชนมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ให้สอดคล้องกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และความต้องการของท้องถิ่น ทั้งนี้ โรงเรียนชุมชนบ้านระเว ยังได้มีการนำแนวคิด High Scope โดยให้นักเรียนปฐมวัยเรียนรู้จากการลงมือทำ ผ่านกระบวนการ 3 ขั้นตอนคือ Plan วางแผน Do ลงมือทำ และ Review ทบทวน มีกิจกรรมจิตศึกษาก่อนเริ่มเรียน เพื่อให้นักเรียนในทุกระดับชั้น เกิดการเรียนรู้ พัฒนาปัญญาภายใน รู้เท่าทันอารมณ์ตนเอง และสามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข โรงเรียนชุมชนบ้านระเว ได้มีการปรับเปลี่ยนและพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง มีการบริหารจัดการอย่างมีประสิทธิภาพ ประชุมเพื่อปรึกษาหารือร่วมกัน และมีการ PLC ทุกวันพุธ ในแต่ละช่วงชั้น เพื่อแลกเปลี่ยนปัญหาที่พบเจอ เรียนรู้ที่จะมองเห็นปัญหา ปรับปรุง เปลี่ยนแปลง และร่วมกันแก้ไขปัญหาเพื่อนำมาพัฒนานักเรียน ทำให้โรงเรียนเกิดการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน คุณภาพครู คุณภาพแหล่งเรียนรู้ และอื่นๆมาเป็นลำดับ ส่งผลให้โรงเรียนชุมชนบ้านระเว ได้รับรางวัลอย่างมากมาย รางวัลโรงเรียนต้นแบบโรงเรียนในฝัน ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ ได้รับการคัดเลือกจากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ให้เป็นสถานศึกษาแกนนำเครือข่ายนวัตกรรมคุณภาพการศึกษา รางวัลชนะเลิศ IQA Award ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน กระทรวงศึกษาธิการ รางวัลชนะเลิศ การประกวดโครงการบริหารจัดการขยะและน้ำทิ้ง ในสถานศึกษาอย่างบูรณาการเพื่อความยั่งยืน รางวัลชนะเลิศ นวัตกรรมตามโครงการโรงเรียนคุณภาพประจำตำบล 1 โรงเรียน 1 นวัตกรรมด้านสิ่งแวดล้อม ผ่านการประเมินรอบที่ 2 บ้านนักวิทยาศาสตร์น้อย ผลการทดสอบทางการศึกษาระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 ปีการศึกษา 2563 ได้คะแนนเฉลี่ยเป็นลำดับที่ 1 ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 3 ร่วมจัดนิทรรศการวิชาการ Coding of Raway ณ หอประชุมธรรมาภิบาล สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษา อุบลราชธานีเขต 3 ผ่านการประเมินโรงเรียนคุณธรรมสพฐ ระดับ 3 ดาว รางวัลรองชนะเลิศอันดับ 1 กิจกรรมบริษัทสร้างการดี ผลิตภัณฑ์ทำมือจากผ้ากาบบัว โล่รางวัลโรงเรียนปลอดภัย มาตรฐานปลอดภัยในสถานศึกษา จากสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน ร่วมกับบริษัทสยามสมาย ผ่านการรับรองตามเกณฑ์มาตรฐาน โรงเรียนส่งเสริมสุขภาพระดับทอง ได้รับการประกันคุณภาพภายนอก พุทธศักราช 2564 ถึง 2568 จากสำนักงานรับรองมาตรฐาน และประเมินคุณภาพการศึกษา โรงเรียนชุมชนบ้านระเว เป็นต้นแบบและแหล่งเรียนรู้ให้กับคณะศึกษาดูงานจากหลายโรงเรียน ทั้งในด้านการบริหารจัดการภายในโรงเรียน ด้านการจัดการเรียนการสอน การเป็นโรงเรียนแกนนำเครือข่ายนวัตกรรม จนได้รับการยอมรับจากทุกภาคส่วน โรงเรียนชุมชนบ้านระเว หวังว่าการเยี่ยมเยียนของท่านจะบรรลุวัตถุประสงค์ตามที่ตั้งใจไว้ทุกประการ และคงได้มีโอกาสต้อนรับท่านในโอกาสต่อไป ขอบคุณค่ะ